ตะแลงแกงคืออะไร บางท่านอาจจะเคยได้ยินคนเขาพูดกันใช่ไหมคะ เวลาที่เราทำอะไรผิดพลาดเนี่ย เวลาเขาจะลงโทษเราเขาก็มักจะพูดว่า เดี๋ยวเอาไปเสียบประจานที่ตะแลงแกงซะเลย ซึ่งในอดีตตะแลงแกงเป็นจุดที่อยู่ในย่านใจกลางอยุธยา และอยู่ห่างจากพระราชวังไม่มากนัก มักใช้เป็นที่ประหารชีวิตและเสียบหัวประจานผู้ที่กระทำความผิดร้ายแรง นอกจากนี้ทางสี่แพร่งสี่แยกยังเป็นจุดตัดของถนนสายหลักในเกาะเมือง ซึ่งระบบโครงสร้างตรงนี้ค่ะ ก็อาจจะทำให้เราเอะใจได้ว่าอยุธยาน่าจะมีแบบแผนการปกครอง และทิศทางโครงสร้างการตั้งเมืองต่างๆ ที่ได้รับความรู้มาจากบรรพบุรุษ หากท่านผู้ชมเคยฟังเรื่องราวเกี่ยวกับพระเจ้าอู่ทอง ที่เราได้เคยนำเสนอก็จะเห็นว่าการสร้างอยุธยาของพระเจ้าอู่ทองนั้นไม่ได้เป็นการนับหนึ่ง แต่ทว่าเป็นการเอาองค์ความรู้จากหลายๆที่ที่มีอยู่เดิม มาผนวกรวมกัน ซึ่งพระเจ้าอู่ทองเอง พระองค์ก็เคยเป็นเจ้าปกครองเมืองใดเมืองหนึ่งอยู่ และนักประวัติศาสตร์ก็เชื่อว่าน่าจะเป็นเมืองเก่าอโยธยา ซึ่งในอดีตแถบภูมิภาคเขตนี้เคยได้รับอิทธิพลมาจากขอม จึงมีความเป็นไปได้สูงว่าการสร้างเมืองต่างๆ รวมถึงระบบโครงสร้างผังเมือง ย่อมได้รับอิทธิพลมาจากบรรพบุรุษไม่มากก็น้อย ซึ่งเราก็ได้ไปค้นเจอที่เขาว่าในอดีตช่วงที่ขอมเรืองอำนาจ มีคำที่คล้ายกับตะแลงแกงซึ่งนักประวัติศาสตร์บางส่วนเข้าใจว่าน่าจะเป็นที่มาที่ไปของตะแลงแกงในอยุธยาในช่วงต้นกรุง โดยในหลักฐานชิ้นนี้ระบุว่าตะแลงแกงเป็นคำขอมที่สยามได้รับอิทธิพล หรือยืมมาจากคำว่ารอแลงแกง ความหมายว่าที่มีสีหน้าหรือที่แยกเป็นสี่ ซึ่งในยุคของโบราณ สมัยพระนครเรืองอำนาจ มีสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แห่งหนึ่งชื่อว่าวัดรอแลงแกง เป็นวัดโบราณตั้งอยู่กลางเมืองละแวก และสิ่งที่ทำให้วัดแห่งนี้มีชื่อว่าวัดรอแลงแกงก็เป็นเพราะเป็นวิหารมีมุขสี่ด้าน พระราชพงศาวดารกรุงกัมพูชาบันทึกไว้ว่าในวิหารจตุรมุขเป็นที่ประดิษฐานพระอัฏฐารสสูง 18 ศอกถึง 4 องค์ หันพระพักตร์ไปตามทิศต่างๆทั้ง 4 ทิศตัดกลับมาในสมัยอยุธยาตอนต้นค่ะ ที่ได้รับอิทธิพลมาจากขอม ดังที่ในบางบันทึกก็เชื่อว่าเจ้ากรุงศรีอยุธยาในยุคนั้นพูดภาษาขอมได้ ด้วยเจตจำนงจริงๆของกษัตริย์ราชวงศ์อู่ทอง พระองค์น่าจะสร้างทางสีแพร่ง หรือที่เรียกว่าตะแลงแกงไว้ เพื่อให้เป็นจุดศูนย์กลาง เพราะก็มีศาลประจำกรุงอยู่บริเวณใกล้เคียง อย่างศาลหลักเมือง ศาลพระการ รวมทั้งสถานที่สำคัญในช่วงต้นกรุงด้วยค่ะ อย่างเช่นบึงพระราม และวัดพระรามค่ะเจตจำนงจริงๆเนี่ยสันนิษฐานว่าจุดตะแลงแกงน่าจะไม่ได้ใช้เป็นแดนประหารในช่วงแรกก็เป็นได้ เพียงแต่ใช้เป็นคำที่เรียกถนนที่มาบรรจบกันตามภาษาคำขอมค่ะ ก่อนที่ภายหลังราชวงศ์อู่ทองจะหมดอำนาจไป ราชวงศ์ใหม่ที่ขึ้นมาก็มีมุมมองความคิดความอ่านทางการปกครองที่แตกต่างออกไป ส่วนอำนาจอาณาจักรกรุงศรีอยุธยาเองก็ขยายใหญ่โตขึ้นกว่าเดิมมีผู้คนในพระนครไปมาหาสู่กันเป็นแสนแสนคนจนในที่สุดย่านตะแลงแกงบางส่วนก็ได้กลายเป็นตลาดและศูนย์กลางที่ราษฎรไปมาหาสู่กันซึ่งในหลักฐานของชาวต่างชาติที่ได้เดินทางเข้ามาในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้บันทึกไว้ว่าตั้งแต่ประตูชัยขึ้นมาจนถึงย่านตะแลงแกงเป็นจุดที่มีผู้คนอยู่อาศัยอย่างหนาแน่นมีตลาดขายของชำและของสดเช้าเย็นได้แก่ตลาดหน้าคุกตลาดหน้าศาลพระการตัดกลับมาค่ะปกติตะแลงแกงสถานที่เช่นนี้แต่เดิมคิดว่าน่าจะใช้เป็นที่ตะโกนและสื่อสารระหว่างทางการกับไพร่ฟ้าข้าแผ่นดินแต่ด้วยอยุธยามีการแย่งชิงอำนาจทางการเมืองและโจรผู้ร้ายก็เพิ่มขึ้นตามขนาดอำนาจอาณาจักรที่ใหญ่โตผู้คนเพิ่มมากขึ้นโจรผู้ร้ายเองก็มากเป็นเงาตามตัวไปด้วยเช่นกันค่ะภายหลังสถานที่ตรงนี้ทำเลดีๆแบบนี้ที่มีคนผ่านไปผ่านมาก็เลยเปลี่ยนเป็นสถานที่ที่ใช้ประหารนักโทษฉกรรจ์แล้วเสียประจานเพื่อไม่ให้เป็นเยี่ยงอย่างซึ่งถ้าถามแอดมินว่าวิธีเช่นนี้ได้ผลไหมก็ต้องบอกว่าแค่ระดับหนึ่งเท่านั้นค่ะเพราะในประวัติศาสตร์ก็ยังคงมีการจดบันทึกว่ามีผู้ถูกประหารเสียประจานตรงนี้หลายยุคอยู่ดีเช่นในรัชกาลสมเด็จพระมหาจักรพรรดิพุทธศักราช 2091 ถึง 2111 พระศรีสินผู้เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระชัยราชาและท้าวศรีสุดาจันทร์ซึ่งโปรดให้นำมาชุบเลี้ยงไว้หลังทำรัฐประหารยึดอำนาจจากขุนวรวงศาธิราชได้สำเร็จได้ซ่องสุมผู้คนก่อการกบฏแต่แผนการล้มเหลวเสียก่อนจึงถูกพระราเมศวรและพระมหินทราธิราชพระราชโอรสของสมเด็จพระมหาจักรพรรดิปราบปรามลงเสียได้พระศรีสินได้ต้องปืนตายระหว่างการต่อสู้กับทหารจากทางวังหลวงส่วนผู้ก่อการที่คบคิดกับพระศรีสินก็ถูกนำตัวไปประหารชีวิตและเสียบหัวประจานที่ตะแลงแกงเป็นหลายคนค่ะจากการคาดการคิดว่าก็เป็นจำนวนมากอยู่ผู้คนที่กบฏในครั้งนี้แต่คงจะไม่ถึง100คนอีกทั้งบันทึกชาวต่างชาติที่ร่วมสมัยก็เขียนไว้ชัดเจนคือในสมัยสมเด็จพระเจ้าปราสาททองพุทธศักราช 2172 ถึง 2194 พระอาทิตยวงศ์ผู้เคยเป็นกษัตริย์ราชวงศ์สุโขทัยพระองค์สุดท้ายที่ถูกถอดออกจากราชสมบัติไปแล้วพระองค์เป็นพระราชโอรสของสมเด็จพระเจ้าทรงธรรมซึ่งเมื่อเปลี่ยนราชวงศ์ใหม่พระองค์ถูกลดพระยศลงเรื่อยๆจนประหนึ่งเป็นสามัญชนต้องสร้างบ้านอยู่นอกวังมีคนรับใช้ไว้แค่2คนภายหลังพระอาทิตยวงศ์ทรงน้อยพระทัยจึงร่วมกับขุนนางที่เสียผลประโยชน์จากการปกครองของสมเด็จพระเจ้าปราสาททอง200คนบุกเข้าไปในพระราชวังหลวงหมายจะจับสมเด็จพระเจ้าปราสาททองปลงพระชนแต่ฝ่ายสมเด็จพระเจ้าปราสาททองทรงรู้เท่าทันพระองค์จึงเสด็จหนีลงเรือมาลอยลำอยู่ตรงบริเวณฉนวนน้ำประจำท่าฟากแม่น้ำลพบุรี จากนั้นก็โปรดให้เร่งคุมไพร่พลไปปราบกบฏจนแตกพ่ายค่ะพระอาทิตยวงศ์และผู้ก่อการทั้งหมดถูกจับได้จึงโปรดให้นำไปประหารชีวิตและเสียบหัวประจานที่ตะแลงแกงส่วนในบันทึกของบรรวลิตพูดถึงฉากนี้ว่าเมื่อพระองค์เสด็จมาถึงสถานที่ประหารชีวิตทรงร่ำไห้และตรัสว่าทำไมฉันถึงต้องตายตั้งแต่อายุยังน้อยด้วยเล่ายังไม่เพียงพออีกหรือที่ประชุมกระหายเลือดได้สำเร็จโทษพระปิตุลาพระเชษฐาและพระราชมารดาของฉันแล้วจะไม่ต้องสำเร็จโทษฉันมิได้หรือปล่อยให้คนซึ่งได้รับเลือกให้เป็นกษัตริย์เขาครองราชสมบัติไปสิแล้วให้เขาเหล่านั้นยอมให้ฉันมีชีวิตอยู่ต่อไปเถิดถ้อยคำเหล่านี้ก็สั่นสะเทือนหัวใจของคนทุกคนซึ่งอยู่ณที่นั้นแม้แต่เหล่าเพชฌฆาตก็แสดงความโศกเศร้าร่ำไห้สะอึกสะอื้นด้วยรู้สึกว่าเป็นคำสั่งสำเร็จโทษที่โหดร้ายแต่อย่างไรก็ตามคนเหล่านั้นก็จำต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามคำสั่งเยาวกษัตริย์พระองค์นี้จึงต้องสวรรคตซึ่งในบันทึกของวันวลิตจะต่างจากพงศาวดารไทยตรงที่ว่าสมเด็จพระอาทิตยวงศ์ไม่ได้ก่อกบฏแต่พระองค์ถูกที่ประชุมขุนนางลงความเห็นว่าควรถอดพระองค์ออกจากราชสมบัติแล้วนำไปสำเร็จโทษซึ่งต่างจากพงศาวดารที่กล่าวถึงว่าพระองค์ถูกนำไปที่ตะแลงแกงเพื่อประหารในสถานะสามัญชนผู้ก่อกบฏค่ะนอกจากนี้พระองค์ก็ไม่ได้จากไปพระองค์เดียวแต่ยังรวมถึงพวกขุนนางที่ได้เข้าร่วมกับพระอาทิตยวงศ์แล้วก่อการยึดอำนาจกลับไม่สำเร็จถูกจับตัวได้ก็มาโดนประหารที่นี่ด้วยนอกจากนี้แล้วเชื่อกันว่าตะแลงแกงยังถูกใช้ประหารนักโทษอุกฉกรรจ์อีกเป็นจำนวนมากแถมแถวนั้นเนี่ยนะคะก็ยังเคยมีคุกด้วยเหตุนี้ค่ะการสร้างอะไรที่ดูขัดแย้งกันมากอย่างสถานที่ทำบุญขอพรสถานที่ตลาดกลางกรุงสองอย่างนี้อาจจะดูเข้าที่เข้าทางกันได้อย่างในปัจจุบันเราก็ยังพบตลาดที่อยู่หน้าวัดหรือในวัดของไทยแต่คุกและจุดประหารก็ดันมาอยู่ติดกับตลาดศาลและวัดซึ่งห่างกันไม่กี่ร้อยเมตรซึ่งดูเป็นอะไรที่คนสมัยนี้คิดตามและดูขัดแย้งกันมากค่ะหรือว่าที่ทางการออกแบบมาอย่างนี้ก็เพื่อต้องการจะสื่อให้ผู้คนที่พลุกพล่านในสี่แยกตะแลงแกงหรือสี่แยกกลางกรุงได้เห็นเหล่าร้ายที่ถูกประหารเสียประจานเป็นเสมือนคำเตือนให้พวกโจรและพวกคิดร้ายต่อทางการที่กำลังเดินไปมาอยู่บริเวณนั้นได้พึงระลึกว่าอย่าได้กล้าที่จะคิดทำเพราะหัวหรือร่างของพวกเองอาจจะเป็นหนึ่งในนั้นร่างที่ต้องไปเสียบโชว์ประจานอยู่ตรงนั้นก็เป็นได้ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามและรับชมหากผิดพลาดประการใดแอดมินก็ต้องขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะ